สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็จะมาสอนปิดโหมดสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับอ่ะ ให้เขามีการตั้งค่า เราปัดตรงนี้ลงมาแล้วก็กดให้รูปฟันเฟือง ก็กดระบบบวกการตั้งค่าเพิ่มเติม แล้วก็ สำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ แล้วก็กดปิดซะ แล้ว ก็ปิดไป ก็ลองออกมาดู ว่า อาจจะหายไปนะครับ อ่าจะสังเกตเห็นว่าเมื่อกี้มันจะมี สำหรับนัก พัฒนาซอฟต์แวร์อยู่ตรงนี้นะ แต่ตอนนี้หายไปแล้ว อ่าถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับหลายๆคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเลยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมช่องนี้ดังๆนะครับผมเพิ่งทำช่องเองบ๊ายบาย